จะมาอัปเดตอาการนะครับผมเกี่ยวกับ 19 นะครับให้น้องๆได้ฟังว่าทีแรกเราอยู่ที่โรงแรมนะครับทุกคนเราอยู่ที่โรงแรมแล้วทีเนี้ยปรากฏว่าพี่ยักษ์มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะทุกคนนะเลยต้องได้ย้ายตัวจากโรงแรมนะครับผมเข้ามาอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นหนึ่งอาการที่น่าเป็นห่วงสำหรับของพี่ยักษ์นะครับส่วนเรื่อง 19 ตอนนี้ทุกคนก็ปกติแล้วน้องโชแชงก็ไม่มีอะไรปกติทุกอย่าง คือตอนนี้แบบเริ่มชินแล้วเจาะเองทำเองทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจิ้มท้องนะฮะจิ้มท้องเจาะเลือดทำเองหมดเลยนะฮะ ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะสันขวานยักษ์นะครับทุกคนแต่วันนี้นะครับผมเราก็จะมาอัปเดตอาการนะครับผมเกี่ยวกับ 19 นะครับให้น้องๆได้ฟังว่าวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ 8 นะทุกคนนะเป็นวันที่ 8 แล้วนะครับผมก็แบบว่าได้ส่งตัวด่วนนะครับผมเข้าโรงพยาบาลทีแรกเราอยู่ที่โรงแรมนะครับทุกคนเราอยู่ที่โรงแรมแล้วทีเนี้ยปรากฏว่าพี่ยักษ์มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะทุกคนนะเลยต้องได้ย้ายตัวจากโรงแรมนะครับผมเข้ามาอยู่ที่โรงพยาบาลแบบฉับพลันนะทุกคนนะคือแบบต้องรีบย้ายตัวด่วนนะครับไม่งั้นจะอันตรายเพราะหนึ่งเราต้องเข้ามาอยู่ใกล้ชิดหมอนะทุกคนนะเพราะว่าพี่ยักษ์ตอนนี้อาการ 19 นะทุกคนผมก็ปกตินะครับตอนนี้คือจมูกรับกลิ่นได้แบบอ่อนๆนะครับอ่อนมากนะครับผมได้รับแบบอ่อนจริงๆนะครับผมแล้วก็รับรสชาติได้นิดหนึ่งนะฮะทุกคนนะแต่ว่าภาวะที่น่าเป็นห่วงตอนนี้คือเรื่องของเบาหวานนะทุกคนนะก็คือน้ำตาลในเลือดนะทุกคนน้ำตาลในเลือดตอนนี้สูงมากนะทุกคนน้ำตาลในเลือดสูงมากแล้วก็บวกกับมันจะมีภาวะแทรกซ้อนนะครับก็คือหมอบอกว่ามันอาจจะเกี่ยวกับระบบหัวใจด้วยนะครับผมระบบหัวใจด้วยแล้วก็พี่ยักษ์เป็นคนที่พักหลังมาเนี่ยเป็นคนที่เหนื่อยง่ายนะครับผมเหนื่อยง่ายแล้วก็หอบนะทุกคนนะแต่ว่าก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติแต่เพียงแต่หมอบอกว่าอย่าใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับผมก็คือปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตก็คือลดของกินนะของกินที่แบบว่ามีแป้งมีมันมีหวานอะไรเงี้ยให้ลดแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับผมแล้วก็อาการที่เราติด 19 ไปเนี่ยหลังจากที่หายไปแล้วนะครับผมร่างกายเราจะไม่เหมือนเดิมนะทุกคนก็คือเราจะเหนื่อยง่ายขึ้นนะครับผมเหนื่อยง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็เชื้อนะครับผมมันจะอยู่ในร่างกายเราประมาณ 5 เดือนนะฮะเอาง่ายๆเลยก็คือนานตอนนี้นะครับเราก็ย้ายมาโรงพยาบาลนะครับทุกคนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้องโชกุนโชแชงนะครับผมแล้วก็พี่เต๋านะครับผมย้ายมาโรงพยาบาลทั้งหมดเพราะว่าเราติดกันยกครัวเลยนะครับผมเราติดกันยกครัวเลยแล้วก็ล่าสุดนี้ก็แบบหมอนะครับผมดูแลแบบใกล้ชิดมากนะครับผมวันหนึ่งอ่ะแบบหมอใหญ่เข้าตรวจวันละ2รอบนะครับทุกๆ3ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็โทรศัพท์นะครับผมโทรมาถามอาการตลอดคือ หมอเขาไม่อยากให้เราเหนื่อยหรือถ้ามีอาการหอบหรืออาการเหนื่อยเงี้ยหมอเขาจะให้ยามาทันทีให้แจ้งให้รีบแจ้งหมอเพราะว่าเขากลัวช็อกนะครับผมเกิดภาวะช็อกนะครับเพราะว่าน้ำตาลในเลือดสูงแล้วทำให้มันอาจจะหน้ามืดวินเวียนได้หรือช็อกไปได้นะทุกคนแล้วก็สาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุที่หมอให้มาโรงพยาบาลเพราะว่าหมอกลัวว่าจะมีอาการแบบว่าถ้าน้ำตาลในเลือดมันข้นสูงนะครับทุกคนแล้วทีเนี้ยมันแบบว่ามีอาการแบบว่าหลับไปเลยอ่ะหมอบอกว่าหลับนอนหลับไปเลยเอาง่ายๆก็คือแบบเดดสมอลเล่ทุกคนก็แบบหลับไปเลยนอนไม่ตื่นอะไรเงี้ยอันนี้ก็เลยเป็นหนึ่งอาการที่น่าเป็นห่วงสำหรับของพี่ยักษ์นะครับส่วนเรื่อง19ตอนนี้ทุกคนก็ปกติแล้วน้องโชแชงก็ไม่มีอะไรปกติทุกอย่างโชกุนก็ปกติทุกอย่างพี่เต๋าก็ปกติทุกอย่างเชื้อทุกอย่างนะครับผมไม่มีอาการลงปอดหรือใดๆนะครับผมเป็นแค่เชื้ออ่อนๆนะทุกคนนะแต่ว่าหนักสุดก็คือพี่ยักษ์นะครับทุกคนนะหนักสุดก็คือพี่ยักษ์พี่ยักษ์ก็เลยมาบอกน้องๆให้ว่าต่อไปนี้นะครับผมการใช้ชีวิตพี่ยักษ์อาจจะต้องเปลี่ยนต้องบอกว่าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิจกรรมผาดโผนหรือทำรถแข่งนู่นนี่นั่นนะครับก็อาจจะได้พักลงนะครับเพราะว่าร่างกายเราตอนนี้มันไม่เต็มร้อยนะครับมันไม่เต็ม 100% เหมือนเดิมนะครับผมมันก็ drop ลงมานะครับผมแล้วก็ใช้ชีวิตนะครับพี่ยักษ์ก็จะใช้ชีวิตให้มันระวังมากขึ้นนะครับระวังมากขึ้นแล้วก็เอาง่ายๆว่าใช้ชีวิตให้อยู่กับครอบครัวได้มากที่สุดนะครับทุกคนเราก็เพื่อนๆบางคนอาจจะ น้อยใจนะครับผมว่าผมจะเลิกทำรถนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าความจริงแล้วคือผมไม่ได้เลิกนะครับผมแต่ว่าเพียงแต่เราจะปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตนะทุกคนเพราะว่าเอาง่ายๆคือตอนนี้เราป่วยนะครับผมเรามีหนึ่งโรคที่เข้ามาในชีวิตเราแล้วตอนนี้เราต้องยอมรับความจริงนะครับผมว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมาจริงๆแล้วนะครับไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะเป็นนะครับผมแต่ก่อนก็สนุกเฮฮาของวงของหวานกินได้เต็มที่นะครับผมต้มน้ำท่อมผสมน้ำตาลอย่างเงี้ยก็เต็มที่สุดๆกินวันละ6 ลิตรนะครับผมน้ำตาลวันละ 4-5 ขวดนะฮะก็ไม่คิดว่ามันจะมีผลกระทบมาถึงตอนนี้นะครับผมก็เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเปิดแอร์นะครับผมตอนนี้ก็เปิดแอร์แบบเย็นๆนะครับผมแต่ว่าเหงื่อมันจะเยอะมากนะทุกคนเหงื่อจะเยอะมากก็คือคุณหมอเขาให้ยาลดน้ำตาลมากินนะครับมันก็จะมีผลให้แบบว่าขับออกทางเหงื่อขับออกทางรูขุมขนประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวคุณหมอโทรมาแป๊บนึงนะครับ
5 minutes later.
นะครับทุกคนก็เมื่อกี้หมอโทรมานะครับผมให้ตรวจน้ำตาลนะฮะผมตรวจน้ำตาลแล้วก็ฉีดยานะครับผมตรวจน้ำตาลแล้วก็ฉีดยาเพื่อที่จะลดน้ำตาลแล้วก็ส่งน้ำตาลให้หมอนะครับผมอัปเดตอาการนะครับผมก็คือวันหนึ่งอ่ะพี่ยักษ์จะฉีดยาประมาณเกือบ5 เข็มนะจะเป็นยาอย่างเงี้ย เขาจะเอามาวางไว้หน้าห้องให้แล้วเขาก็จะโทรมาบอกให้ตรวจน้ำตาลแล้วก็ฉีดยานะครับคือเป็นยาที่ไว้ฉีดท้องนะทุกคนนะเอาเสียบเข้าท้องแล้วก็ฉีดนะ ตอนนี้ท้องก็ถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บแหละก็ฉีดทุกวันนะครับตอนนี้เริ่มฉีดทุกวันเริ่มจะแบบว่าชินกับมันแล้วนะครับหลังจากที่เราไปอยู่ที่โรงแรมนะครับผมหมอก็ทำการย้ายตัวนะครับผมย้ายตัวด่วนๆเลยนะฮะย้ายมาที่โรงพยาบาลมาใกล้ชิดหมอนะครับผมก็ถือว่าดีเป็นผลดีต่อพี่ยักษ์นะครับผมแล้วก็ได้คุมน้ำตาลแบบจริงจังได้เรียนรู้เกี่ยวกับน้ำตาลแบบจริงๆจังๆสักทีนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการตรวจน้ำตาลแล้วก็ฉีดยากันเลยดีกว่านะทุกคนนะก็อยากบอกน้องๆอยากบอกผู้ชมทางบ้านนะครับผมใครที่เป็นเบาหวานนะครับผมหมอบอกว่ามันไม่น่ากลัวแต่มันขึ้นอยู่ที่ตัวเรานะครับมันขึ้นอยู่ที่ตัวเราแล้วมันก็ขึ้นอยู่ที่การใช้ชีวิตของเรานะครับในแต่ละครั้งนะครับว่าการใช้ชีวิตของเราจะประมาทหรือว่าห้ามปากห้ามตัวเองได้หรือเปล่านะวันนี้พี่ยักษ์ก็มาบอกน้องๆผู้ชมทางบ้านนะครับก็ไม่มีอะไรมากโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปตรวจน้ำตาลกันเลยไป นี่นะครับน้องๆก็อุปกรณ์นะครับทุกคนก็จะมีนี่ครับที่เจาะนะฮะก็แล้วก็ที่ตรวจแล้วก็ตัววัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดที่พี่ยักษ์ตรวจมาทั้งหมดนะครับก็เก็บทิ้งไว้ แล้วก็มียาผมยา3เวลาเลยยาลดน้ำตาลคือหนักๆแล้วมันก็มีแค่น้ำตาลทุกคนคือตอนนี้แบบเริ่มชินแล้วเจาะเองทำเองทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจิ้มท้องนะฮะจิ้มท้องเจาะเลือดทำเองหมดเลยนะฮะตอนนี้หมอก็บอกว่าให้เจาะวัดน้ำตาลนะครับนี่วัดน้ำตาลก็จะอันนี้ก็จะเป็นแผ่นต่อไปก็จะมีติดตัวหมอบอกว่าต้องให้มีติดตัวนะครับทุกคนแบบว่าก่อนจะกินข้าวกินอะไรเงี้ยให้เช็คน้ำตาลก่อนแล้วก็เสียบเข้าไปในเครื่อง นี่ปึ๊บมันก็จะเป็นพินสแกนอย่างเงี้ย เสร็จปึ๊บ เราก็ต้องเอาตัวนี้มาเจาะ
เข็มใช่ไหมติ้มติ้ม
ใช่มันจะเป็นยิงปั้งคือดูดิรอยเจาะอยู่ที่มือทุกนิ้วเลยทุกนิ้วเลยเป็นรอยหมดละช้ำหมดละกดลงไป
เบาหวานไม่ใช่เรื่องตลก
โอ้โห
โอ้
ดูดิครับมันเยอะจัด
ทำไมมันไม่นิ่งอ่ะ
มันไม่นิ่งมันเยอะจัด260
คนปกติเท่าไหร่เนี่ย
คนปกติอยู่ประมาณ100 100 100 110 110 120แต่ว่าตอนนี้น้ำตาลเขาสูงมาก
โห
ก็เลยได้ทำการย้ายมานะครับผมก็ประมาณนี้นะทุกคนนะก็ เป็นกำลังใจให้พี่ยักษ์ด้วยแล้วกันเพราะว่า หนักนะครับบางทีชีวิตคนเราคิดว่าครึ่งปีนะครับชีวิตครึ่งชีวิตคือ50ปีใช่ไหมทุกคนแต่มันไม่ใช่นะครับทุกคนตอนนี้พี่ยักษ์อายุ29นะครับผม29ย่างเข้า 30นะฮะทุกคนก็ถือว่าเรามีเวลาอยู่ได้อีกนานไม่นานถามว่าเบาหวานมันก็นานแต่ว่าการใช้ชีวิตเราก็อาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะว่ามันมีผลต่อหัวใจทุกคนนะเกิดว่าเราไปทำอะไรที่แบบว่าผาดโผนรุนแรงเนี่ยมันทำให้อาจเป็นบูบได้นะทุกคนนะ
30แล้ว
บูบได้ประมาณนี้นี่นะครับทุกคนก็เดี๋ยวทำการฉีดยาก่อนนะทุกคนนะเพราะว่า น้องๆอาจจะ พี่ยักษ์ไม่เห็นหรอกครับเดี๋ยวคลิปมันจะแดงนะทุกคนก็จะมีแอลกอฮอล์นะครับผมแล้วก็จะเช็ดรอบๆท้องนะครับตรงไขมันเรานะฮะตรงท้องข้างๆสะดือนะฮะเราก็ต้องเช็ดรอบๆเสร็จปุ๊บนะครับผมแล้วก็บีบมันขึ้นมานะครับผมบีบหน้าท้องอ่ะบีบไขมันอ่ะบีบไขมันขึ้นมานะครับผมแล้วก็ดึงตัวยาออกมานะครับนี่นะฮะ แล้วก็บีบแล้วก็เสียบเข้าไปนะทุกคนก็แบบเจ็บอยู่นะแต่ว่าก็ทนได้ เสร็จแล้วครับนี่คือการฉีดยาลดน้ำตาลนะทุกคนนะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการฉีดยาลดน้ำตาลนะครับก็เดี๋ยวต้องบอกน้องๆก่อนว่าสำหรับอาการในวันนี้นะครับผมก็อัปเกรดให้น้องๆได้ดูเพียงเท่านี้นะทุกคนนะก็เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยววันออกโรงพยาบาลพี่ยักษ์ได้ออกโรงพยาบาลวันที่เร็วๆนี้นะครับวันที่17นะทุกคนได้ออกจากโรงพยาบาลนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปทำคลิปสนุกสนุกต่อนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการรีวิวรถนะครับผมการจัดบ้านการจัดของโบราณเข้าที่นะครับผมตอนนี้ก็ของเก่าก็ที่สั่งไว้ก็ได้มาเต็มบ้านเลยแต่ว่ามีคนรับไว้ให้นะครับก็เป็นพี่สาวรับให้ตอนนี้อยากกลับบ้านครับทุกคนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมนะนี่บรรยากาศในห้องก็จะประมาณนี้ นะครับผม นี่ ก็จะมาดูวิวมิตรภาพนะฮะอยู่โรงพยาบาลนะครับผมชั้น8นะทุกคนนะนี่ ประมาณนี้รถวิ่งไปวิ่งมาทั้งคืนนะฮะโอเคนะครับทุกคนครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็เป็นกรณีศึกษานะครับผมสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับผมก็หรือว่าน้องๆคนไหนที่เริ่มเป็นเบาหวานก็ดูคลิปพี่ยักษ์คลิปนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับผมกำลังใจนะครับของพี่ยักษ์ก็คือการที่ทุกคนดูคลิปนะครับแล้วก็แชร์นะครับผมไม่ว่าคลิปจะสนุกหรือไม่สนุกนะครับบางคลิปสนุกหรือบางคลิปไม่สนุกก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะหมอโทรมาแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ